ก็ท่าน ประธานสมาคมนะครับสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็น โทรทัศน์วิทยุ สื่อหนังสือพิมพ์ สื่อโซเชียลมีเดียนะครับทุกแขนง นะครับวันนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับถือว่าได้รับเกียรตินะครับได้รับการสนับสนุนนะครับแล้วก็เรื่องของ การทำงานร่วมกันนะครับของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ กับทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้นะครับ จริงๆวันนี้เดี๋ยวผมได้กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับว่าวันนี้ทาง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยได้มีการจัดประชุมนี้ขึ้นมานะครับเพราะเรานะครับมองเห็นนะครับความสำคัญ ของการสื่อสารนะครับกระบวนการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการสาธารณสุขนะครับในด้านของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับแล้วก็ในเรื่องของสุขอนามัยต่างๆนะครับของประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพราะ การรับรู้นะครับองค์ความรู้นะครับที่ถูกต้องนะครับแนวทางนะครับในการดำเนินงานนะครับแนวทางในการแก้ไขปัญหาหรือการสื่อสารในภาพรวมนะครับเพื่อในเรื่องของการเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขนะครับเพื่อในเรื่องของการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับเพื่อให้ห่างไกลจากโรคหรือภัยสุขภาพ ให้ได้มากที่สุด เข้าใจกระบวนการนะครับในการขออนุญาตในการอนุมัตินะครับในการไปตรวจสถานประกอบการนะครับในการไปตรวจในเรื่องของร้านค้าอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ มันจะมี เนื้อหาและรายละเอียด มากมายครับเพราะว่าส่วนที่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยได้ดำเนินการมีนะครับมีหลายๆพรบที่เกี่ยวข้อง มีหลายๆประกาศกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วมีผลกระทบ ในด้านส่วนใหญ่จะเป็นด้านดีทั้งทั้งนั้นนะครับในเรื่องของการที่ทำให้การสาธารณสุขเนี่ยดำเนินก้าวหน้าไปนะครับซึ่งจริงแล้วที่ผ่านมาเห็นได้ชัดว่า ในเรื่องของการควบคุมนะครับปัญหาต่างๆด้านการสาธารณสุขเนี่ย นะครับได้รับผลดี ได้รับความร่วมมือนะครับจากประชาชนนะครับในการสร้างความเข้าใจจนประชาชนสามารถที่จะ ปฏิบัติตัวได้ได้อย่างถูกต้องนะครับรู้วิธีการป้องกันรู้วิธีการควบคุมโรคในชุมชนนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องเป็นตัวอย่างของความสำเร็จนะครับจากสิ่งที่ออกไปจากคณะกรรมการในภาคจังหวัดนะครับผ่านการรับรู้นะครับผ่านสื่อช่องทางต่างๆซึ่งทุกท่านณที่นี่นะครับมีส่วนช่วยนะครับมีส่วนสนับสนุนนะครับมีส่วนอนุเคราะห์นะครับให้งานระบบการสาธารณสุขของเราเดินรุดหน้าไปด้วยดีนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามครับงานสาธารณสุขของเราเนี่ยมีมากมายนะครับแล้วก็หลากหลาย มิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการภัยสุขภาพ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปัญหาในเรื่องของคุณภาพชีวิต นะครับซึ่งจะทำอยู่ในพื้นที่ ในระดับอำเภอในระดับตำบลนะครับซึ่งทุกท่านทุกคนเนี่ยจะต้องมี ส่วนร่วมในการดำเนินการนะครับซึ่งวันนี้นะครับที่ท่านได้มานะครับ ให้เกียรติกับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับมาร่วมมือกันนะครับในการทำงานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยครับ ก็ต้องบอกว่าตลอดหลายๆปีที่ผ่านมานะครับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็ต้องขอบคุณทุกท่านณที่นี่นะครับและคิดว่านะครับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจะได้รับความร่วมมือนะครับในเรื่องของการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในภาพรวมของจังหวัดเพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเข้าใจมิติในเรื่องของการดูแลตนเองให้มีสุขภาพที่ดีมากขึ้นให้ห่างไกลจากโรคให้มีปัญหาในเรื่องของการบาดเจ็บหรือการเข้าโรงพยาบาลน้อยลงหรือทราบช่องทางในเรื่องของการเข้าสู่การรักษาให้ให้ง่ายสะดวกแล้วก็มีคุณภาพมากขึ้นนะครับซึ่งเราก็จะมีเนื้อหานะครับแล้วก็ประเด็นต่างๆนำสู่ทุกท่านนะครับ เรื่อยๆนะครับไม่เฉพาะวันนี้ครับจะมีเรื่อยๆแล้วก็ตลอดไปนะครับ ตราบใดที่เรายังอยู่ด้วยกันตรงนี้ผมต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านมาณที่นี่นะครับแล้วก็ บัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรนะครับก็ขออนุญาตเปิดการประชุมนะครับ เชิงปฏิบัติการพัฒนาเครือข่ายงานประชาสัมพันธ์ ด้านสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับ